รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
皆さんもご一緒に。
สวัสดีครับ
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 ขอ
กลับ
ครับผม
ต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนอนุบาลรัศมี
มาแล้ว ครับเรียงตามลำดับความสูงของเราในวัน
อ่า
แล้วตอน
นี้
บิลลี่
นี้เนี่ย เปรียบเสมือนกราฟของรายได้หนังของเรานะครับผม
อะไร จริงป่ะครับ
จากนี่แล้วขึ้นไปนี่
ครับ อ๋อ รายได้วันแรกของเราครับสารแหน่เห็นผีขึ้นจากตรงนี้ครับ
ครับ ปะ
อ่า
ครับ
นี่ฮะร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
แล้วขึ้นมาเป็นร้อยหกสิบสอง
อ่า
ร้อยหกสิบสอง
ขึ้นมาร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ตอนนี้ร้อยแปดสิบล้านแล้วฮะ
โอ้โห
อ่
ไม่
ผมยังไม่เห็นร้านนี้
า
ตะกี้อะไรอ่ะตะกี้เปิดอะไรอ่ะ
ไม่ก็พูดถึงเรื่องอะไรล้านล้านแล้วก็
ทำไมมันสว่างขนาดนั้นอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกัน
เราก็เห็นล้านล้านอะไร
เอ๊ะเอ๊ะเฮ้ย
เดี๋ยว
อะไร
ยังตกใจตัวเองเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
ไม่กี้
เฮ้ยพี่เดี๋ยวกันพี่เปิ้ลหัวล้านเหรอ
ก็ ทำไม เมื่อกี้เนี่ยลูดลูดไปถึงกลางกระหม่อมเลย
โอ้โห
ยังไม่สุดเลยอ่ะนี่ไงได้หลายร้อยล้านแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแตกแตก บาร์โค้ดแตกบาร์โค้ดแตก
บาร์โค้ดหมายความว่าไงบาร์โค้ดคืออะไร
บาร์โค้ดคืออะไรอ่ะ
บาร์โค้ดก็เหมือนผมไงผมก็จะเป็นเหมือนเส้นบาร์โค้ดอ่ะ
แตกแตก
เห็นไหมเนี่ยเนี่ยลองดู
แล้วมันพอมันแตก
นี่เป็นเส้นบาร์โค้ดนี่เส้นหนึ่งนี่เส้นหนึ่งนี่เส้นหนึ่ง
ไหนดูสิ นี่เท่าไหร่เนี่ย
อ่า
อ๋อ
สนุกมากไหม สนุกมากว่ะ
ไม่เอาไม่เอาอย่าไปอำอย่าไปอำ
อย่าไปอำสิหัวล้าน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอเค
อ่ะ
อุ้ยบาร์โค้ด
ยังเอาโอเคโอเค
ถ้าอยากดูอย่างนี้นะฮะเราต้องไปสนุกกันกับสารแหน่เห็นผีนะครับมา
นะครับที่โรงภาพยนตร์
จะได้เห็นหลายล้านเลยครับ
ครับ
เออเห็นอีกเยอะเลยนะครับแต่วันนี้ครับศึกมหาสงครามทรอยของเรานะครับแต่ละคนนี่หูแต่งออกมาเหมือนมากเลย
นี่ ใช่
หุ่นก็ใช่ด้วยการแสดงนี่สุดยอดทั้งนั้นเลย
โอ้แล้วเป๊กเขาเล่นนี่สุดยอดมากเลยทีเดียว
เออเต็มเต็มอั้นให้อยู่แล้วกัน
ครับ
ครับ
แต่ก็โดนไปบ้างแล้วนะ
โดนไปแล้ว
อ่า
โดนบ้างแล้ว
โดนไปแล้วครับไปดูกันต่อเลยครับทรอยมหาสงครามทรอยได้เลย
วันพุธ
เฮ้ยเหมือนอ้าวคนสุดท้ายไปบันไดเลื่อน
เอามา
บันไดเลื่อนไป
ช่วงเนี้ยสนับสนุนโดย Head and Shoulder Happy เมื่อศีรษะไร้รังแค ชุดเครื่องนอนทิวลิปหลับสบายสไตล์ทิวลิป Honda Wave ร้อยสิบไอระบบ เอ ที ขี่ง่ายเข้าเทรนด์ไม่ต้องเข้าเกียร์
ทันใดนั้นเอง เปิดตัว กษัตริย์ทรอยและเฮเลน
โอ้ กษัตริย์มันเสด็จมาแล้ว ไม่น่าเชื่อเลย กษัตริย์มันออกมาแล้ว ดูสิ โอ้โห
อยู่ไหนอะ
มันมากับมันมากับภรรยาผู้หญิงที่เรากำลังจะมาดำเนินการ อยู่นั่น
ไม่ให้ตี ขึ้นท่าน
ขึ้นไปบนบัลลังก์
ท่านฝากหน่อย
ท่านจะขึ้นบัลลังก์ใช่ไหมครับ
เย้
ท่านพี่
อะไร อะไร ท่านทำอะไร
ไม่น่าเชื่อว่าประเทศนี้จะมีทองคำ
ท่านข้าส่งดาบให้แล้วมเหสีท่านจะขึ้นยังไงอะครับ
เราขึ้นยังไงท่านก็ขึ้นอย่างนั้นสิ
หม่อมหม่อมฉันขอขึ้นด้านข้าง
ไม่ได้ส่งมือมาให้เรา วิ่งแล้วส่งมือมาให้เรา
รอดไหมเนี่ย
พี่คะ
ขา
ขอค่าตัวเพิ่มห้าร้อย
ทำไมอ่ะ
เสี่ยงตาย
เสี่ยงตาย เฮเลน เฮเลนจะขึ้นเหรอ
ส่งมือมาให้เรา ไปไป ยืนไว้ไปยืนไว้
ยังยังไม่
ท่านอย่าปล่อยมือเลย
ยังไม่ขึ้น ยังขึ้นเข้าไป
ไม่ต้อง
ท่านเล่นอะไรกันเนี่ย
ข้าข้าช่วยผู้หญิงด้วย
เออ
ช่วยข้าด้วย
เฮ้ย เห็นไหมท่านพี่ ไอ้กษัตริย์องค์นั้นที่เอาผู้หญิงของเรามาที่เราจะมาลักพาตัวกลับคืนไป
เฮ้ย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 
เฮ้ย
บัลลังก์อยู่นี่
มันสูงกำนี้อยู่บนกำแพง
ไอ้นี่สูงกว่ากำแพง
อ๋อเหรอ
บ้า
ท่าน
ไอ้พวกข้าตึกนั่นนั่นนั่นงงงงงงง
แกรู้ไหมว่าข้าเป็นใคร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 
จะไปรู้ลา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 
บอกมัน ว่าเราเป็นทหารของกรีก
อะไรนะ
<laughs>
เป็นทหารของเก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 เหรอ
ถ้าเจ้าไม่กลัวตายส่งผู้หญิงที่นั่งข้างๆมาให้พี่ชายของข้าเดี๋ยวนี้
ฮ่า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 
โอ้โห
ไม่เอาแล้วเขาอายอ่ะ
ทำไมนะท่าน
เจ้าคิดว่าเจ้าจะทำอะไรข้าได้หรือไง
ข้ารู้
ไอ้พวกหน้าโง่
ข้ารู้นะว่าเจ้ามีกำแพงถึงสามชั้นข้าจะปีนเข้าไปและทำลายเมืองเจ้าดีไหม
ข้าจะรออยู่ตรงนี้แหละดูที่ว่าเจ้าเนี่ยจะทำลายกำแพงกันได้หรือเปล่า
กำแพงขั้นแรกไปพวกเราปีนเข้าไปเอ้ย ปีนขึ้นมาเฮ้ย อ่ะ ขึ้นมาพี่กัน ขึ้นมา ลงตก ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาอ่ะ
โอ้โหปีนกำแพงแล้วระวัง
เจ้า ไปยิงไป ไปยิงไป ข้ามมา ข้ามมา ข้าเข้ามาได้หนึ่งกำแพงแล้ว
ไม่น่าเชื่อกำแพงของข้าท่านยังเข้ามาได้
ต่อไปอันที่สอง ฮะ อะไรอะ เราปัญญาอ่อนใช่ไหม
ข้าจะบอกให้นะ
ท่านถอยมานี่สิท่านเข้าประมาณนี้สิเดี๋ยวท่านก็ไม่ได้เล่นมุกนี้หรอก
อ๋อใช่ ท่านก็เลื่อนให้ข้าหน่อยสิ ฮะไม่น่าเชื่อเลย
มันคืออะไรอะท่าน
ไหนท่านลองเดินไปสิท่านลองเดินไปสิ อันน่ะ โอ้โห
กำแพงล่องหนไอ้หน้าโง่
เฮ้ยให้ลูกดิให้ลองดู มองมองเออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนบ้าอะไรเดินเอาประตูเอาหัวมาประตู
ท่าน
บ้าเปล่า
ไม่น่าเชื่อเลยกำแพงของท่าน
ฮ่าฮ่าฮ่าอุ้ยขาขา
ขึ้นทางโน้นไม่ขึ้นทางโน้นไป
ท่านถ้าไม่นึกว่าสไลเดอร์ท่านจะทำให้กางเกงในมันม้วนออกมาอยู่ข้างนอกได้เลยเหรอ
ไม่น่าเชื่อเลย ท่านพระราชาองค์นี้นั้นหิวจริงๆด้วย
ทำไมรู้ได้ยังไงท่าน
ยังเคี้ยวกางเกงอยู่เลย งับเข้าไปทั้งครึ่งงับงับขึ้นไปครึ่งตัว
ตอนลูดมากางเกงมันรึดอย่างนี้เลย
เจ้าขึ้นไป
ข้าไม่ขึ้นข้าอยากจะดูที่ว่าเจ้าเนี่ยจะข้ามกำแพงล่องหนเข้ามาได้หรือเปล่า
ฮะเดี๋ยวข้าจัดการให้ท่านพี่
ท่านครับ สงสัยจะไขยากเดี๋ยวข้าหาอุปกรณ์เพราะกำแพงมันสูงมาก
เออกำแพงสูงมากกำแพงสูงมากก่อน กำแพงสูงมากก่อนยังไม่เจอลูกเออ
ยังใช่ไหม ยังใช่ไหม
ไปยังยัง
ยังยัง
ท่านครับ
อ๋อ
กำแพงสูงมากเลยครับ
ยังไม่ถึงอันนี้ใช่ไหม
เออ
ลืมไปก่อนนะลืมไปก่อนนะ
เดี๋ยวเนี่ย ข้าขอขึ้นบัลลังก์ข้าก่อน
ท่านขึ้นบัลลังก์เลยครับ
ไม่ใช่จะยันจะช่วย ข้าถือว่าเป็นต่างเมืองข้าก็จะช่วยท่านนะเนี่ย
ไม่ต้อง
พวกเจ้าไม่ไว้ใจกันใช่ไหม
ไม่ต้อง
มาดันให้
ไม่ต้องมาดัน แล้วถ้าดันเกิดเกิดดันอย่างนี้ว่าไงอ่ะ
ท่านกษัตริย์ท่านกษัตริย์แห่งทรอยท่านเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยแต่ว่าอย่าให้ข้าขำ
ไปเลย
ไม่ไป
ข้าไปช่วยข้าไปช่วยมันทำไมวะเนี่ยทหารก็ต่างบ้านต่างเมือง
อยู่เฉย
ท่านทำไมกษัตริย์แห่งทรอย
เฮ้ยข้าอยากลองบ้างจังเลยดูทีได้ไหมว่าข้าขึ้นได้ไหม
เออลอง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 
ตกเป็นของข้าแล้ว
ในเรื่องยังไม่ถึง ไอ้บ้า
นี่ พี่กล้วยบอกไม่คุ้มเลยว่ะ
โอ้
ไอ้พวกหน้าโง่
ทางนี้ อย่างนั้นต้องขึ้นไปก่อน
อ่ะช่วยกันจับบันได
ขึ้นไปดู ท่านพี่จับไว้ก่อน เจ้าฐานเอกขึ้นไปเลย ขึ้นไปดูว่ามันอยู่ตรงไหน โอ้ยฮะเป็นไง
ใครใครสร้างบันไดวะก้าวไม่ถึง
เออว่ะ เฮ้ยเป็นไรมันห่าง
ฮะ
อะไรมันห่าง
บันไดมันห่างเหรอ
ได้ เอาลงอย่างนั้นหมุนหมุนปุ๊บไว้เอาแล้วครับเรามาถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้ว
ไม่
น่าได้ไหม เรามาถึงอีกฝั่งแล้วลงมา
ท่านท่าน ท่านท่านฮะอย่าเพิ่งให้ลงอย่าเพิ่งให้ลงขึ้นมาก่อน
อะไร
ทำไมขึ้นไปก่อน
ถ้าท่านไม่ถึงท่านก็จับกระไดชูขึ้นไปสิ
ฮะ
ท่านก็จับกระไดชูขึ้นไปสิ
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยเดี๋ยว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 
อะไรอะไร
ไม่มั่นใจว่ะ
อะไรไม่มั่นใจให้ลงอย่างเดียวเลย
กลัวกลัวความสูงตัวสั่นยิกยิกยิก
กลัวความสูง นี่ถ้าท่านไม่กลัวความสูงนี่ท่านสูงเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณพี่วิลลี่
แต่ยังไงท่านพี่เราจะต้องมาหาก่อนอันนี้แล้วใช่ไหม
ฮ่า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 ลืมไปมีของกินเยอะแยะเลยอ่ะ
อ่ะ
เฮ้ย สนุกกันเหลือเกิน เฮ้ย ท่านพี่ <laughs> นี่มันคืออะไร
ไม่นะ
ไม่นะไอ้นั่นไม่ตอบด้วยไอ้นั่นกินอย่างเดียวเลย
ใครเอาขนมไปไว้ข้างบนวะ
ใครอะเอาอาหารไปไว้ตรงนั้นอะ
เฮ้ย
มันเปิดประตูเมืองของเราประตูที่สองได้
โอ้มีบันไดเลื่อนด้วยไม่น่าเชื่อเลยไปกันเลยทหารตามไป เร็วบันไดเลื่อน
อ๋อ
อ้าวอะคิลิสครับ
คิดเลย
บันไดเลื่อน
โอ้
เฮ้ยเหมือนอ้าวตอนสุดท้ายไปบันไดเลื่อน
ย เอามา
บันไดเลื่อนไป ท่าน ท่านเนี่ยเหรอคือทหารเอกเฮกเตอร์
ช่วงเนี้ยสนับสนุนโดยก๊อกน้ำซันว่าขนาดใหม่หนึ่งนิ้วใหญ่ไหลแรง กุญแจแจ็คผู้พิทักษ์ทรัพย์สิน โฟมล้างหน้ามันป้องกันสิวด็อกเตอร์มนตรี
เดี๋ยวก่อน
มันย่อขาไม่ได้ มันได้แค่นี้แหละ
เคลียร์ก่อนว่าบันไดเลื่อนทำยังไง
เอ้ยฮะ
บันไดเลื่อนตะกี้ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
ตะกี้แม่งวิ่งตุ๊ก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 ไปเฉยๆเลย
ไม่
ดู
นี่อย่างงี้ ไปอย่างงี้ตืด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 
บันไดเลื่อน
ผ่านทันละ เฮ้ยเราเรามาฝั่งนี้ ฮะข้าได้สองด่านแล้ว
ไม่ได้การแล้ว ข้าเหลืออีกกำแพงหนึ่งมันจะเข้ามาตีเมืองเราได้แน่ๆเราจะต้องเรียกทหารเอกของเรา ชื่ออะไรวะ
เฮกเตอร์
ฮะ
เฮกเตอร์
เราจะต้องเรียกทหารเอกของเรา ทหารเอกของข้าเฮกเตอร์ออกมา ป้องกันกำแพง
หยุดหยุดมาว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว โอ้ โอ้
เป็นไรท่าน
โอ้ยโอ้ย โอ้จ้าเจ้าบ้าจ้า โอ้ ไปต่อ ไปต่อ
ท่าน ท่านเนี่ยเหรอคือทหารเอกเฮกเตอร์
ขอถวายความเคารพเสด็จพี่ นี่มันเครื่องบรรณาการของใครเหรอ
ชอบม้า
ชอบ
ม้าชอบม้ารูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยจะพี่ชอบม้าชอบม้าส่วนสัตว์อบอัดอย่างเงี้ยถามหน่อยจะพี่ชอบม้าชอบม้าสามสี่ยี่สิบ
เดี๋ยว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  ไอ้ข้างล่างไม่เท่าไหร่ไอ้ข้างบนนะเบาๆหน่อย